สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่และคุณลูกทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Star Club Close to ครับผมวันนี้เรามาเรียบร้อยนะครับ
Star Club เดี๋ยวต่อไปก็รั่วแตก
<laughs> พรุ่งนี้วันแม่ไง
พรุ่งนี้วันแม่
ถูกอยากจะให้ทุกคนถือว่าวันแม่เป็นวันพระวันหนึ่งเพราะว่าเป็นพระผู้ให้กำเนิดเรามา
รักแม่ ดอกที่หนึ่ง
<laughs> เอาพูดถึงแม่ดีกว่าพูดถึงแม่ แจม มีวีรกรรมของแม่อะไรที่น่ารักบ้างสำหรับเรา
แม่ก็น่ารักมาให้เห็นตลอดค่ะแต่ว่าวีรกรรมที่ทำให้รู้สึกช่วงเนี้ยเพิ่งมารู้สึกตอนโตก็คือแม่บ่น
อือฮึ อ่าฮะ
แจม เฮ้ยอยู่ห้องคนเดียวทำไมมันเลอะเทอะอย่างนี้ ซึ่งแบบมาตรฐานแม่จะสูงกว่าคนทั่วไปไง คือเวลาแจมอยู่ที่อื่นกับเพื่อนแจมเพื่อนก็มองว่าแจมเป็นคนสะอาดแล้วแต่อยู่กับแม่จะดูเป็นคนสกปรกทันที
อือฮึ อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่กับพี่แจมก็ดูสกปรกทันที
โอ้ยพี่เดียวอย่ามา นั่นแหละแล้วก็เลยแบบวันไหนถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงแม่บ่นก็คงเหงาเศร้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโทรไปดีดากันอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยโทรศัพท์คือแม่จะต้องเดินทางไกลทุกอาทิตย์
<laughs> อือฮึ อืม
แล้วก็จะโทรหาแม่แล้วต้องบังคับให้แม่พูดประโยคหนึ่งแจมก็ต้องพูดแจมคิดถึงม้ามาต้องพูดว่าม้าก็คิดถึงลูก ถ้าเกิดม้าไม่พูดจะไม่ยอมวางม้าพูดดิพูดพูด
นี่ อันนี้เคยคุยกัน โอ้ยนี่แม่
เออจริงๆก็เป็นคือเขาเลี้ยงเหมือนเพื่อนทั้งพ่อทั้งแม่เลย
อืม
ก็เลยจะแบบว่าเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
อืม
คุณแม่พี่ดิวล่ะเป็นยังไงบ้างพูดถึงความน่ารัก
คุณแม่พี่เหรอตอนนี้แม่พี่เนี่ยเป็น working woman เป็นผู้หญิงทำงานแล้วก็แม่จะแบบแข็งแกร่งตลอดเวลาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ไม่ให้แม่ทำงานแล้วแม่ก็อยู่บ้านแล้วก็พออยู่บ้านอย่างเดียวเนี่ยแม่จะโฟกัสมาที่เรื่องเดียวคือเรื่องลูกเราทำอะไรแล้วก็แบบ ไม่เก็บหรือว่าอะไรแล้วพูดแล้วแม่ไม่ฟังเงี้ยมันก็จะมีบ้างใช่ไหมแล้วแม่ก็จะงอน
พูดแล้วไม่ฟังแม่
แต่เป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับน้องๆทุกคนนะครับขอเตือนไว้ก่อนถ้าคุณแม่พูดอะไรเนี่ยก็ให้ฟังท่านเพราะว่าท่านเนี่ยถือว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งของเราเราควรจะฟังสิ่งที่ท่านสอนแต่พี่เนี่ยมีความดื้อบางทีพี่ก็ไม่ฟังแล้วแม่ก็จะงอน
เราง้อไหม
งอ <laughs> ง้อคือแบบว่าครอบครัวพี่จะไม่ค่อยหวานนะก็จะเข้าไปแบบ
ง้อยังไงง้อยังไง
ก็เข้าไปแซวเล่นก็ไปตีก้นแม่
อ่า
ก็ไปแบบเธอ
เธอเรียกเธอ
เรียกเธอเรียกเธอเรียกเธอก็ไม่ค่อยดีนะน้องๆควรพูดกับแม่เพราะๆครับผมก็อยากจะให้น้องๆนะครับผมวันแม่รักแม่ให้มากๆแล้วก็พาคุณแม่ไปกินข้าวพาคุณแม่ใช้ชีวิตอยู่กับท่านให้มากๆเนี่ยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
พี่คิดว่าแม่เนี่ยการที่ได้อยู่กับลูกเนี่ยจะทำให้แม่มีความสุขที่สุด
โอ้ยตอนนี้แม่นั่งน้ำตาไหลแล้วเนี่ย
นี
ถ้าแม่ดูอยู่นะ
่ครับผม เอาล่ะมาถึงสาระที่เราจะต้องพูดกันบ้างวันนี้เนี่ยครับผมเราจะพาไปดูกันว่า Star ที่คุณรักทำอะไรกันบ้างกับช่วงนี้ครับผม
Close up
รู้กันแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนเช่นไรยังไงยังไงกันบ้างไปตามให้กำลังใจกันให้ดีนะครับผม
นี่แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะมีเพลงที่กำลังดังมากสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ คือฟังเพลงนี้เขาก็จะโดนใจเพราะเขาอยากยกมือ
นี่กับเพลงนี้ครับผมคนไหนโสดจากแกงส้มและโดมครับ
แล้วก็พี่ดิวรู้ไหมว่าเพลงนี้เนี่ยแฟนคลับนะเขาได้ร่วมแสดงด้วย
200คนใช่ไหม
200กว่าคนใช่เยอะมาก
อ๋อ ใช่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 
สุดยอด
ที่ถ้าเราเป็นแฟนคลับเขานะแล้วถ้าไปเล่น MV เขานะเราต้องรู้สึกดีใจมากอ่ะ
ใช่แล้วก็ต้องดูรายการ Star Club Close to ด้วยเพราะว่าเอาพวกเขามาออกอยู่เนี่ย
ครับผมไปดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกันครับถ้าคุณไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยโยกมันนะเพลงนี้พี่ว่า ยังโยกไม่สุด
มัน
ยังไม่เต็ม
ก็เลยสนุกสนาน
ที่ เดี๋ยวโหลดไปฟังที่บ้านสิแล้วก็โยกที่บ้านเลย
ดีดีดี
ไปที่ไหนขับรถไปเปิดเพลงแล้วก็โยกตาม
โหลดของแท้ด้วยนะ
นี่เราพักความสนุกไว้เท่านี้ก่อน
ทำไมเราจะไม่สนุกกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่ที่จะพาครับพี่จะพาทุกคนไปฟังเพลงนี้ของน้องแก้มเพราะว่ามันเศร้ามาก
อ่ะ อุ้ยชื่อเพลงก็เศร้าแล้วอะสำหรับคนที่เป็นของตาย
บางทีเนี่ยของตายก็อยากหายใจบ้างไม่มีใครหรอกที่อยากจะเป็นของตาย
อ๋อจริงค่ะไม่มีใครอยากให้ถูก
ไม่ใช่แค่แบบว่าเอ้ยออกไปปุ๊บแล้วอยู่ดีๆก็กลับมาเห็นเราเป็นแบบว่าวัตถุดิบที่บ้านสามารถมานั่งอะไรเมื่อไหร่ก็ได้คนนั้นไม่ใช่โซฟา
อุ้ย อินนะเนี่ยโดนใครมองว่าเป็นของตายมาเหรอ
ไม่รู้แต่พอฟังแก้มร้องแล้วรู้สึกอินตามไง
อ๋อจริงนะ
พักเรื่องของเราไว้แค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาจะรู้กันมากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราชม
โอเค
MV เพลงนี้ครับผมของตายที่อยากหายใจจากน้องแก้มวิชญานีครับทั้งสองคนเนี่ยทั้งพี่โดนัทเนี่ยเป็นคนที่แบบมีการส่งอารมณ์ทางด้านการแสดงดีมากและแก้มเนี่ยก็เป็นคนส่งอารมณ์ทางด้านการร้องดีมาก
พอมารวมกัน perfect
การแสดงก็ดีด้วย ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมดาวน์โหลดได้แล้วหรือว่าจับจองซื้อหากันได้แล้วทุกแผงซีดีทั่วประเทศกับอัลบั้มรวมเพลงประกอบละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical ครับผม
ใช่ค่ะหรือไม่ก็ชม MV จากรายการเราเพราะจะนำมาเปิดเรื่อยๆอย่างแน่นอน
ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ไปพักก่อนช่วงหน้าเจอกันมีอะไรสนุกสนุกเพียบ
ครับแจกกันอีกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
แจกกันเดือนละ2 คัน
เอาละคำถามมีอยู่ว่าสมมติว่าน้ำมันเนี่ยราคาแพงไปจนถึงลิตรละ50
ได้คำถามนะครับ
บาทพุ่งปรี๊ดขึ้นไปจนถึงนู่น
โอ้ยนี่ 2 ลิตรร้อยหนึ่งแล้วนะ
ถูกเราจะอยู่ยังไงให้สร้างสรรค์ระหว่างข้อ A
ข้อ A
ปั่น 24 City Ride
คันนี้เลย
ถูกต้องข้อ B ใช้น้ำมันต่อไปนั่นแหละ
พิมพ์ LA เว้นวรรคตามด้วยคำตอบของคุณนะครับผมส่งมาที่หมายเลข 4242830
แจกเดือนละ2 คันด้วยนะอย่าลืมอย่าลืมโอกาสลุ้นเยอะส่งมาเถอะคุ้ม
ขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
อันนี้จักรยานเนี่ยแจกทุกเดือน
อ่ะ
เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
และพี่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจไม่แพ้กันอีกอย่างหนึ่งคือละครเวทีเรื่องนี้เลย
อ่ะ
รักจับใจ The Romantic Musical
เอ๊ะ
ประทับใจ
โอ้
โอ้ย
เป็นปฏิกิริยาตอบรับแบบวัยรุ่น
วันนี้พี่จะนำประมวลภาพความประทับใจของละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical มาให้ชมกันเป็นการเรียกน้ำย่อยสำหรับคนที่ยังไม่ดูและก็เป็นการตอกย้ำความประทับใจของคนที่ดูแล้วด้วย
อ๋อพรุ่งนี้ควงคุณแม่ไปดูก็ได้นะคะถ้าเกิดบัตรยังเหลืออยู่นะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว ครับผม รัก จับใจเน่
ขออีกทีขออีกที
รัก จับแย่ใจของท่านี้มันมากตั้งแต่ละครเวทีเริ่มจนละครเวทีจบเลยทีเดียว รักจับใจ อยู่ในนั้น
เขาทำกันทั้งหอ
ถูกต้องแล้วพี่บี้เนี่ยส่งพลังมาให้เราเต็มที่
อ๋อรู้สึกมาดูคอนเสิร์ตสด
ถูกต้อง
เอาละครับทุกคนเอารักจับใจ
ครับ ครับผมนี่จับใจกันไปเลยทีเดียว
จับใจ
แต่มีอีกเพลงหนึ่งที่พี่จับใจพี่ไม่แพ้กับเพลงรักจับใจเลย
เพลงอะไรจ๊ะ
หายใจเป็นเสียงเพลงของน้องพินต้าจะบอกว่าตอนฟังครั้งแรกที่น้องพินต้าร้องในละครเวทีเนี่ยมันจะมีสองครั้งที่น้องพินต้าร้องใช่ไหมครั้งแรกร้องได้สดใสร้องได้แบบเหมือนเป็นคนที่อยากจะร้องเพลงและมีความฝันเป็นเด็กน้อยน่ารักมากแต่พอมาร้องอีกทีนึงเนี่ยคราวนี้อารมณ์เปลี่ยน
ลา ค่ะ
ทำให้พี่ร้องไห้
คุณอรุณพงศ์
ครับ
โดนใจเลยใช่ไหม
ถูกต้อง โดนใจคนมีฝันโดนใจคนที่อาจจะลืมไปว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
เวลาพูดอะไรหล่อๆแล้วเนี่ยพี่ดิวดูหล่อ
จริงๆก็พี่หลอมจากข้างในไง
ข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกหล่อกว่า
โอเค
ความมั่นใจทำให้คนดูดีขึ้นจริงๆเย้แต่ว่าตอนนี้เรา
Yeah baby
<laughs> ไปชม new release single เพลงนี้ของน้องพินต้าดีกว่าครับผมหายใจเป็นเสียงเพลงครับหายใจเป็นเสียงเพลงครับผมเพราะนะ
หายใจเป็นเสียงเพลง หายใจเป็นเสียงเพลง เพราะค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากได้เนี่ยไปดาวน์โหลดกันได้เลยหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้มาเก็บเป็นของตัวเองแบบเป็นหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันซื้อได้แล้วครับผมอัลบั้มรวมเพลงประกอบละครเวทีเรื่องรักจับใจ The Romantic Musical ครับ
ในอัลบั้มนี้นะคะจะได้ผลงานของศิลปินท่านอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นพี่บีสุกฤษฎิ์พี่แก้มหนูนาน้องพินตา
เพราะทั้งนั้นน่ะ
ใช่แล้วค่ะดังนั้นก็รีบไปซื้อมาเก็บไว้นะเป็นของสะสมก็ยังดี
ครับผม ถูกต้องครับแต่ว่าตอนนี้เบรกสักครู่
ค่ะ
ช่วงหน้าเรามีเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงเว้นวรรคจากน้องแกรนพันวรสมาฝากกันครับมาถึงช่วงนี้ Facebook มีความสำคัญต่อเราและไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวมีความสำคัญต่อคุณแม่ของเราคือ
ค่ะ คือแม่สามารถส่อง Facebook ได้ค่ะคือคุณแม่ในสมัยนี้เนี่ยหลายๆคนอ๋อคุณแม่ลูกฉันต้องตามโลกตามลูกให้ทัน
ครับ อือฮึ
แม่เพื่อนคือแม่จะมาเล่น Facebook ไม่เป็นแต่แจมก็สังเกตเอาจากแม่เพื่อนอะไรเงี้ยกดไลค์รูปหมาม้าหรือยังแม่เพื่อนเวลาถามอย่างนี้
อือฮึ คุณแม่ไฮเทคนะ
จริงๆแล้วก็แบบคอยเม้นนู่นเม้นนี่คือคุณแม่ทำตัวไฮเทคตามลูกไปแล้วก็
เพื่อจะได้เข้าใจลูก
เนียนๆอะสืบสืบสืบจริงๆ
ไม่พี่ว่านะจุดประสงค์หลักคือแม่อยากเข้าใจลูกไง
เอาไม่ใช่แม่อยากเล่นกับเพื่อนนะ
ไม่ใช่คือแม่เนี่ยถ้าเกิดเข้าใจลูกแล้วเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวหรือว่าทำให้เวลาเจอลูกแล้วก็จะมีเรื่องคุยกัน
จริงค่ะลูกก็ไม่รู้สึกห่างเหินมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะบอกคุณแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังนั้นเรามีบริการดีๆ
ใช่ ครับผมบริการ Facebook จิ๋วนะครับผมเล่น Facebook 1 วันแค่5 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าสนใจกดมาเลยดอกจัน104ดอกจัน405สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับสามารถเล่นแบบว่าเล่นทั้งเว็บเล่นทั้งแอปพลิเคชันได้แบบไม่จำกัดเลยทีเดียว
อ๋อทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ
ครับ
รีบๆไปสมัครเพราะว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยคุ้มจริงๆสนุกสนานได้ทั้งบน iPhone Android แล้วก็โทรศัพท์มือถือที่มีที่รองรับแอปพลิเคชัน
อ่าฮะ
Facebook ทุกรุ่นค่ะ
ใช่ครับผมต้องขอขอบคุณบริการดีๆ Facebook จิ๋วจาก Happy Super จิ๋วครับครับผมและช่วง
ที่ซุปเปอร์จิ๋ว
Fish Eye ตอนนี้
ค่ะ
แจมจำได้ไหมน้องแรงก็มาสัมภาษณ์กับเรา
แจมไม่ได้อยู่ตอนนั้นน่ะ
ว้ายไม่มีบุญนะเนี่ย
ใช่ได้ไว้รอครั้งหน้า
<laughs> จะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยน้องแกรนเขาได้พูดถึงบรรยากาศการถ่าย MV ของเขาได้พูดถึงบรรยากาศเบื้องหลังว่าเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างเต้นไปกี่รอบอะไรยังไงแล้วพี่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดจะพาไปดูเบื้องหลังเนี่ยแล้วให้เจ้าตัวเข้ามาพูดถึงเบื้องหลังเองเนี่ยมันจะเจ๋งกว่า
ค่ะ เออจริงเพราะว่าจะได้ฟังจากลมปากมันสนุกกว่าไงเมาส์มอยมันก็มันเนาะถ้างั้นไปชมเลยดีกว่ากับเบื้องหลังที่สัมภาษณ์จากปากพี่แกรน
ถูกต้อง เขาเป็นคนตั้งใจสูง
จริงค่ะ
ตั้งแต่ตอนอยู่บ้านเดอะ Star แล้วเขาซ้อมตลอดเวลาจนมาถึงการทำงานนอกบ้านเดอะ Star เขาก็เป็นคนมีความตั้งใจสูงอีกเหมือนเดิมและ MV นี้เนี่ยน้องแกนตั้งใจมากนะแล้วจะซ้อมซ้อมซ้อมพอไว้แล้วเต้นจริงเนี่ยเป๊ะเลย
ไม่เสียเวลาทีมงานด้วย
ถูกต้องแล้ว
สามารถคุมเวลาได้เนี่ยแหละค่ะศิลปินตัวจริง
ใช่แล้วนี่น้องแกรนแต่ว่าอันนี้พี่อยากจะพูดถึงละครที่จบไปแล้วแต่ว่ายังตราตรึงใจคุณผู้ชมทุกคนอยู่ดีกว่า
อือฮึ ความแรงมันได้ใจนะ
ถูกต้องมารยาริษยา
นี่อยากจะเล่ามากคือมีน้องสาวแจมคนนึงชื่อเคียร่าเขากลับมาจากอเมริกาหลังจากที่ไม่ได้มาประเทศไทยประมาณ6ปีแล้วเขาก็ดูละครไทยเป็นการฝึกภาษาโดยฝึกจากมันยาริษยา
ว่า
แล้ววันนั้นแจมก็ถามเคียร่าเคียร่าเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยซิมันยาริษยาเป็นยังไงแล้วก็บอกว่าเหยียบไปน้องก็โหสนุกมากเลยพี่แจมชอบบีน้ำทิพย์มากบีน้ำทิพย์สวยมากๆโอมหล่อดีนี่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 หลอกโอมดีนี่หลอกโอมว่ามีแบบโอมแว่แว่แว่แล้วน้องก็ทำได้อย่างนี้
อ๋อเขาพูดภาษาไทยไม่ได้
เขาพูดภาษาไทยไม่ได้
อ๋อ
แล้วเขาเพิ่งมาอยู่แค่แบบมา summer อะค่ะประมาณเดือน2เดือนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบแวะแวะอดเด็กเด็กใช่หลอกหลอกว่าท้องอะท้อง
วันนี้เขาดูที่ไหนเขาดูที่เมืองไทยหรือว่าเขาดูที่
ดูที่เมืองไทย
อ๋อไม่ได้ดูที่เมืองนอกใช่ไหม
ใช่มีแฟนละครแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะตั้งตารอเวลาละครมาทุกครั้งเลยแล้วก็จะบอกว่าดีนี่หลอกโอม
เออ
เพียงดาวโกรธมากไม่ชอบเพียงดาวไม่ชอบดีนี่เถียงกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็จะพูดเป็นคำน่ารักมากน่ารักมากอยากให้ทุกคนเจอแต่ตอนนี้กลับไปแล้ว
อ่า โหน่ารักอ่ะ เออน่ารักน่ารักน่ารัก
เล่าให้ฟังละครไทยมีเด็กฝรั่งฮิตอะ
<laughs> นี่ เล่าให้ฟัง เออนี่แหละเป็นความสำเร็จที่ทำให้
จริงอะ
น้องน้องอะไรนะ
เคียร่า
เออชอบได้ขนาดนี้นะครับผมพูดถึงละครเรื่องนี้
ค่ะ
เปิดเพลงนี้ดีกว่าชีวิตในมือเธอจากน้องสต็อปครับผมยังแรงอย่างต่อเนื่องยังมีคนขอเข้ามาตามคลื่นวิทยุอยู่
แล้วก็เนื่องในโอกาสพรุ่งนี้เป็นวันแม่ค่ะเราก็ให้ศิลปินเจ้าของเพลงเมื่อตะกี้สต็อปนั่นเองมาพูดถึงคุณแม่ในแบบสต็อปไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
เราจะมาพูดถึงละครเวทีระดับตำนานเป็นละครเวทีระดับบรอดเวย์ที่ครองใจคนทั่วโลกมาตลอด
พี่ดิวอยากดูมาก
20 ปีมีไส้ง่อนเพลงเพราะมากนะละครเวทีเรื่องนี้ คือพี่ชอบตอนดูคลิปที่เขาอัดมันแถลงข่าว
อ๋อที่
โอ้ยร้องเพราะกันทุกคนเลยอ่ะกันก็ร้องเพราะน้องแก้มกุลกรพัฒน์ก็ร้องเพราะน้องเน็ตนางเอกคนนึงก็ร้องเพราะและที่สำคัญพี่เบนชลาทิศเทพมาก
มีพี่คิววงฟลัวด้วย
ถูกต้องแล้วมีพี่นิวนิวจิ๋วด้วย
โอ้เรื่องนี้นี่คุ้มมาก
พี่จะดูทั้งสองรอบเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยละครเวทีเรื่องนี้มี double cast นะครับนางเอกมี2คนคือน้องแก้มกับน้องเน็ต
อ๋อ
และพี่จะจองดูทั้งสองคนเลย
ดูสองรอบด้วยจองเผื่อด้วยเลยพี่ดิวจองยังไงแจมขอนั่งติดเลยจะได้กรีดกราดได้เห็นในวิวเดียวกันมองจากมุมเดียวกันเราจะได้เมาส์กันมันๆนะ
ได้ พี่จะจองให้แจม ได้ จ่ายตังก่อน
เอ้าเลี้ยงหน่อยดี
โอ้ยพี่ต้องพาแม่พาน้องไปดูอีก
อ๋อเหรอโอเคแต่ว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องไปดูกันนะคะคุณภาพเนี่ยคับเอียด
ใช่แล้วครับ ครับผมเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้วต้องไปดูนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีความสงสัยอยู่ว่าเอ้ยน้องแก้มเสียงเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ อยากรู้แล้วอยากรู้ก่อนน่ะ
อยากรู้แล้ว มาฟังเพลงนี้พร้อมกัน
ยังรักยังรอค่ะ
นี่ถ้าเกิดใครอยากฟังเสียงแบบสดๆนะเต็มๆนะ27
ค่ะ
กันยายนนี้นะครับผมมิสไซงอนจะเปิดแสดงรอบแรกแล้วแต่ว่าละครเรื่องสาวน้อยตอนนี้กำลังฉายอยู่ถ้าเกิดใครอยากชมไปชมได้เลย
ใช่ค่ะก็เปิดทีวีปุ๊บจะเจอหน้างามๆพี่วิวพี่สนเอกอุ้ย
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เราขอลาไปก่อนพรุ่งนี้ห้ามพลาดพรุ่งนี้เนี่ยแกงส้มก็จะพาสาวไปออกเดท
แกงส้มสุดฮอตพาสาวออกเดท
ใช่
ห้ามพลาดแต่ว่าพรุ่งนี้นะคะก็เป็นวันแม่ด้วยเช่นกันดังนั้นบอกรักแม่บอกรักทุกวันได้ค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้วันแม่ใครทำตัวไม่ดีอยู่เริ่มต้นณบัดนี้คุณแม่จะได้ดีใจในปี 2555นี้แม่จะได้ 555
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดใครนะครับผมพรุ่งนี้ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยพาคุณแม่ไปกินข้าวหรือว่าพาคุณแม่มานั่งหน้าจอทีวีดู Star Club พรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ